เดี๋ยวนี้นะครับผมจะพาเพื่อนไปดูรถนะครับผม มีรถเข้าใหม่2คันเป็นเจ้าของเดียวกันเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นรถอะไรไปกันเลยครับผม นี่ไงครับเนี่ย คันนี้เลยที่ผมบอกนะครับผมนะ นี่คันแรกนะเป็น Hyundai Sonata นะครับปี 2008 นะครับผมมาดูใกล้ๆนะยิงสภาพโดยรวมยังดูดีอยู่นะครับผมแต่ว่า เดี๋ยวผมขายให้หลักหมื่นเลยคันนี้ราคาถูกๆมาดูข้างในก่อน คันนี้เป็นตัว Hyundai Sonata นะครับผม เดี๋ยวเก็บงานไว้ให้เลยนะครับแต่คันนี้รถติดแก๊สนะถูกมาก เนี่ยด้านหลัง ยังไงอะสภาพดีนะ โอเค เดี๋ยวผมมาเปิดราคานะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับราคาคันนี้ราคาดีแน่นอนเดี๋ยวเจอกันครับ ครับอีกคันหนึ่งนะครับผมเป็นตัว Camry Estimo ด้วยครับ 2.0G สภาพดีนะครับเดี๋ยวเข้ามาดู ดูด้านหลังกันหน่อยเลยกว้างๆเลยนะคันนี้นะโอ้เบาะหนังสีดำอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานนะครับผม ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับด้านหน้า โอเค เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะ คันนี้เครื่องเดิมนะครับไม่มีชนหนักนะครับผมคานหน้าซ้ายขวาฝากระโปรงเดิมทุกชิ้นเลยนะครับผมเดี๋ยวผมมาเปิดราคาให้นะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเป็นตัว Camry 2.0 Estimo นะครับปี 2008 สภาพดีสีขาวๆเนี่ยเดี๋ยวผมเก็บงานให้นะครับเดี๋ยวเจอกันครับ